ช่วงคุณนายจ่ายตลาดวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสืบราคาสินค้า ไปดูกันซิว่ามีอะไรน่าซื้อมาทำกับข้าวเซอร์ไพรส์คุณพ่อบ้านกันบ้างเนาะ เริ่มกันที่แผงขายของสดเลยนะคะ ราคาหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาท ไข่เป็ดขนาดกลางราคาตกฟองละ สี่ บาทถึง สี่บาทสิบ สตางค์แน่ ส่วนไข่ไก่เบอร์สาม ราคาอยู่ที่ฟองละ สองบาทแปดสิบ สตางค์ถึง สองบาทเก้าสิบ สตางค์ ราคาลดลงมาจากเดิม สาม บาท คุณนายแอบสืบมาว่า เพราะว่าผลผลิตไข่มีเยอะ แต่ความต้องการของคนซื้อเท่าเดิม อย่างนี้ราคามันก็ถูกลงนะสิ เอาเอาเอาแม่บ้านยุคใหม่หัวใจประหยัดสนใจจะทำกับข้าวเมนูไข่ก็เชิญเลยนะคะ ขอบอกขอบอก สุดท้ายที่แผงของสดวันนี้ เดียนไปสืบราคาปลาดุกบิ๊กอุยมาให้นะจ๊ะ ตอนนี้ตกกิโลกรัมละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาทจ้า พามาสำรวจแผงผักสดกันบ้าง ตอนนี้คะน้ากิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบแปด บาท ผักกวางตุ้งกิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาท ผักกาดขาวปลี ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาท กะหล่ำปีแพงขึ้นมาหน่อย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด บาท ส่วนผักหญิงปฏิบัติธรรม โฮโฮโฮ ก็ผักชีไงคะ ราคาตอนนี้ขีดละ ห้าถึงหก บาทจ้า ต้นหอมขีดละ เจ็ดถึงแปด บาท พริกขี้หนูขีดละ สามถึงสี่ บาท มะนาวแป้นลูกละ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง สองบาทยี่สิบห้า สตางค์เชียวนะคะ มาที่แผงผลไม้แผงสุดท้ายในเช้านี้ค่ะ ส้มเขียวหวานราคากิโลกรัมละ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาท กล้วยหอมทองคิดราคาเป็นลูกลูกละ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ถึง ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ โอ้โห เจ๊จะเป็นลมค่ะ ลูกเดียวก็เกือบ หก บาทแล้ว ถ้าแพงขนาดนี้เดียนว่าปลูกกินเองที่บ้านจะดีกว่าไหมเนี่ย